ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Choice of History ประวัติศาสตร์ทางเลือกของเรากันอีกครั้งนะครับ และใน อี พี นี้เช่นเคยครับ ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับละครพรหมลิขิตมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันอีกแล้ว แน่นอนครับว่าในละครพรหมลิขิตเมื่อวานเนี่ยมีฉากที่คุณหลวงท้ายสระให้แม่พุทธาลถวายตัวเป็นบาทบริจาใช่ไหมครับ เพราะว่าติดใจในรสมืออาหารของแม่พุทธาลหรืออาจจะติดใจในความสวยของแม่พุทธาลก็เป็นไปได้ครับทีนี้เราลองมาดูความหมายของบาทบริจาริกาว่าคำนี้เนี่ยแปลว่าอะไรกัน มีความหมายอย่างไรบ้าง และการถวายตัวนั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เราไปติดตามรับชม อี พี นี้พร้อมๆกันได้เลยครับ คำว่าบาทบริจาริกานะครับ หรือว่าบริจาริกาเนี่ยหมายถึงหญิงที่มีหน้าที่รับใช้ปฏิบัติต่อพระเจ้าแผ่นดินครับ ซึ่งคำว่าบริเนี่ยหมายถึงหญิงรับใช้ครับ ประกอบกับคำว่าบาทเป็นบาทบริจาริกา หมายถึงภรรยาที่เป็นสามัญชนของพระมหากษัตริย์ครับ หรือว่ากรมพระราชวังบวรและเจ้าฟ้าชั้นต่างๆครับ โดยคำนี้นะครับมีทั้งที่ตัดใช้คำว่าบริจาก็มีครับ หรือใช้คำว่าบาทบริจา หรือทวารบริจา หรืออัครบริจาครับ หรือตัดใช้คำแค่ว่าบริจาริกก็มีครับ ซึ่งคำเหล่านี้นะครับเราสามารถใช้ได้หมดเลยครับ กับภรรยาที่เป็นสามัญชนของพระมหากษัตริย์ หรือว่ากรมพระราชวังบวรและเจ้าฟ้าชั้นต่างๆ ดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเป็นเจ้าฟ้าชั้นไหน และเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นไหนนั่นเองครับ ซึ่งคำนี้นะครับในราชสำนักไทยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งมาจากหนังสือเรื่องพระภรรยาเจ้าและสมเด็จเจ้าฟ้าในรัชกาลที่ห้า พระมหากษัตริย์นอกจากจะมีพระภรรยาเจ้าแล้วยังมีบาทบริจาริกาซึ่งแบ่งได้เป็นสี่ชั้นย่อยๆดังนี้ครับ ชั้นแรกก็คือพระสนมครับ พระสนมเนี่ยคือเจ้าจอมมารดาหรือเจ้าจอมอยู่งานครับ ที่ได้รับพระราชทานหีบหมากทองคำลงยาราชาวดีเป็นเครื่องยศ ซึ่งมีอยู่สองชั้นได้แก่ หนึ่งคือพระสนมเอกครับ ได้รับพระราชทานยศหีบหมากทองคำลงยาราชาวดี พานทองและเครื่องทองคำอย่างใหญ่เป็นเครื่องยศครับ ชั้นต่อมาคือพระสนมโทครับ ชั้นนี้เนี่ยได้รับพระราชทานหีบหมากทองคำลงยาราชาวดี พานทองและเครื่องทองคำอย่างน้อยเป็นเครื่องยศครับ ชั้นต่อมาเนี่ยคือเจ้าจอมอยู่งานครับ เจ้าจอมอยู่งานเนี่ยหมายถึงนางที่อยู่งานที่ได้รับพระราชทานหีบหมากทองคำเป็นเครื่องยศ ถ้ามีพระราชโอรสพระราชธิดาเราจะเรียกว่าเจ้าจอมมารดาครับ ซึ่งในเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยคุณหลวงท้ายสระเนี่ยต้องการให้พุทธาเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งนี้นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ผมขออธิบายความแตกต่างของเจ้าจอมและเจ้าจอมมารดาให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับ เวลาพระมหากษัตริย์จะรับลูกขุนนางหรือว่าไพร่ต่างๆนะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลูกขุนนางซะมากกว่าซึ่งพระมหากษัตริย์จะรับเข้ามาเป็นสนมใช่ไหมครับตำแหน่งของสนมที่เข้ามาอย่างแรกเลยก็คือเราจะเรียกว่าเจ้าจอมครับแต่ถ้าหากมีประสูติพระราชโอรสหรือพระราชธิดาเราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าเจ้าจอมมารดานั่นเองครับ ตำแหน่งสุดท้ายคือนักสนมครับตำแหน่งนักสนมเนี่ยคือบาทบริจาริกาซึ่งไม่ใช่เจ้าจอมมารดาหรือเจ้าจอมแต่อย่างใดครับแต่เป็นตำแหน่งที่ได้ถวายการรับใช้ในพระราชมณเฑียรจึงเรียกอีกอย่างว่านางอยู่งานได้รับพระราชทานหีบหมากเงินกระไหลทองเป็นเครื่องยศนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าใครได้ติดตามในละครนะครับและบอกว่าพุทธาลเนี่ยจะมาเป็นนักสนมของคุณหลวงท้ายสระตรงนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะว่าคุณหลวงท้ายสระเนี่ยต้องการที่จะได้พุทธาลมาเป็นเมียนั่นเองครับ ผมว่าทุกท่านยังคงสงสัยอยู่นะครับว่าและการถวายตัวล่ะถ้าการถวายตัวและการถวายตัวต่างๆเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ การนำหญิงสาวเข้ามาถวายตัวให้เป็นบาทบริจาคของกษัตริย์นะครับหรือว่าจะเป็นตำแหน่งกรมพระราชวังบวรหรือพระมเหสีหรือเจ้าฟ้าชั้นต่างๆนะครับธรรมเนียมนี้นะครับเราปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับการนำหญิงสาวเพื่อมาถวายตัวก็เพื่อคอยปฏิบัติรับใช้และพยุงฐานะพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆครับ ซึ่งการถวายตัวนะครับต้องบอกว่ามีการฝึกท่ากามสูตรบางท่าตั้งแต่หญิงสาวนั้นยังเล็กๆเลยแหละครับ สำหรับธรรมเนียมการถวายตัวนะครับโดยที่ผมกล่าวมาข้างต้นแล้วก็คือว่ามันเป็นธรรมเนียมที่มีมาตั้งแต่โบราณครับมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว ธรรมเนียมนี้เป็นการนำลูกสาวหรือหลานสาวโดยเฉพาะลูกขุนนางต่างๆนะครับมาทูลเกล้าถวายตัวให้เป็นบาทบริจาริกาของกษัตริย์ครับหรือว่ามาเป็นบาทบริจาริกาของพระบรมวงศานุวงศ์อื่นๆซึ่งการนำลูกสาวหรือหลานสาวมาถวายตัวเนี่ยนะครับมันเป็นไปเพื่อพยุงฐานะทางเศรษฐกิจทางสังคมและทางการเมืองของสมาชิกในตระกูลของตนที่นำมาถวายด้วยเช่นกันอีกทางหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นนะครับด้วยเหตุนี้เองมันจึงทำให้พระราชสำนักฝ่ายในเนี่ยคับคั่งไปด้วยสุภาพสตรีที่คอยจะปฏิบัติรับใช้กษัตริย์ครับ และสำหรับการถวายตัวเนี่ยทำไมถึงต้องทำท่าพับเป็ดครับหลายท่านอาจจะเห็นในหนังเรื่องนึงผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับที่คุณใหม่ดาวิกาแสดงและคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยก็ได้ทำท่าพับเป็ดครับผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟังดังนี้ครับ การถวายตัวขึ้นเป็นพระมเหสีของกษัตริย์นะครับโดยเวลาถวายตัวเนี่ยพระแท่นบรรทมเนี่ยจะอยู่ใต้เศวตฉัตรครับเจ้าจอมหรือผู้หญิงจากการถวายตัวเนี่ยจะขึ้นไปนอนบนพระแท่นบรรทมไม่ได้ครับเพราะว่าในธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยเขาถือว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นเทวดาหรือพระรามมาเกิดนั่นเองครับจะมีสถานะที่สูงส่ง ซึ่งตรงนี้นะครับมันทำให้เท้าของหญิงที่มาถวายตัวเนี่ยจะชี้ไปที่แท่นพระบรรทมไม่ได้ครับและก็จะแตะต้องตัวกษัตริย์ไม่ได้เช่นกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงมีพระแท่นรองเวลาถวายงานครับเท้าเจ้าจอมเนี่ยไม่สามารถที่จะชี้ไปแท่นบรรทมได้ที่ผมบอกใช่ไหมครับและก็ไม่สามารถแตะตัวกษัตริย์ได้ด้วยมันจึงมีท่ากามสูตรที่จะเก็บเท้าไม่ให้ชี้และไม่ให้โดนตัวกษัตริย์ครับผู้หญิงมีตระกูลที่จะถวายตัวเหล่านี้เนี่ยจึงจำเป็นต้องฝึกท่าทางที่คล้ายคลึงกับท่าโยคะบางท่าตั้งแต่เล็กๆเลยล่ะครับ ซึ่งท่าที่ว่านี้ก็คือท่าพับเป็ดนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับบรรดาหญิงสาวที่ต้องการมาถวายตัวเนี่ยต้องผ่านการล้างและอบรำอวัยวะเพศอย่างพิถีพิถันเลยครับถ้าทุกท่านไม่เคยเห็นลองไปดูหนังเกาหลีเรื่องนึงนะครับผมจะลงไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันว่าเรื่องไหนซึ่งเรื่องนี้บอกถึงพิธีการที่ต้องเข้าเป็นพระสนมของกษัตริย์ครับ โดยหญิงที่เข้าพิธีถวายตัวนะครับจะต้องอาบน้ำทาขมิ้นพรมน้ำอบแต่งตัวสวยงามหลังจากนั้นจะต้องนั่งบนกระโถนสักพักใหญ่ๆเลยละครับซึ่งในกระโถนนั้นเนี่ยจะมีของหอมกลิ่นแรงใส่ไว้เพื่อลมให้อวัยวะสืบพันธุ์และช่องคลอดนั้นหอมครับโบราณเรียกการเตรียมตัวนี้ว่าการอบเต่านั่นเองครับจากนั้นเนี่ยจึงถือว่าพร้อมแล้วที่จะถวายตัวเพราะหอมทั้งข้างนอกและข้างในแล้วนั่นเองครับ ส่วนท่าแรกในการถวายตัวให้กับกษัตริย์นะครับเรียกว่าท่าพับเป็ดครับก็คือการพนมมือนอนหงายท่าพับเป็ดเนี่ยเป็นท่าแรกครับที่ถูกกำหนดไว้ในกฎมนเทียนบานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยครับและเป็นท่าแรกที่บังคับตามจารีตประเพณีซึ่งเป็นท่าถวายตัวเพื่อไม่ให้ตีนที่ผมบอกนะครับไม่ให้เท้าของหญิงที่กษัตริย์กำลังทรงร่วมเพศเนี่ยไปสัมผัสพระวรกายของพระเจ้าแผ่นดินครับซึ่งตามความเชื่อที่ผมเคยบอกมาแล้วว่าชาวสยามเนี่ยเชื่อว่าเท้าเป็นของต่ำไม่สามารถถูกหรือสัมผัสพระเจ้าแผ่นดินที่เปรียบประหนึ่งเทพเจ้าอันสูงสุดได้ครับ อย่าว่าแต่เท้าไปถูกต้องตัวของกษัตริย์เลยครับขนาดถูกเท้าของกษัตริย์เองเนี่ยก็ยังไม่ได้เลยครับ ฉะนั้นนะครับท่าพับเป็ดของผู้หญิงเนี่ยจึงกลายเป็นท่าแรกและท่าบังคับตามจารีตประเพณีแต่ท่าร่วมเพศหลังจากนั้นจะขึ้นอยู่กับพระราชนิยมส่วนพระองค์ของกษัตริย์พระองค์นั้นๆครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตำแหน่งบาทบริจาริกาการถวายตัวและท่าพับเป็ดและขั้นตอนการถวายตัวต่างๆที่ผมได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับสำหรับ อี พี นี้ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับโปรดติดตาม Choice of History ได้ใหม่ใน อี พี หน้าประวัติศาสตร์ทางเลือกมีมาใหม่ๆเสมอสามารถติดตามกันได้ตลอดเวลาครับสำหรับวันนี้ Choice of History คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับทุกท่านครับ